สวัสดีครับ My-80 Bike มานะครับ พบกับ My-80 Bike rEALViEW ทุกครั้งที่มีการส่งมอบความสุขกันนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับการส่งมอบความสุขของพวกเรานะครับ วันนี้ผมจะมาส่งมอบความสุขความสนุก อีกครั้งหนึ่งนะครับของพี่ลูกค้าประจำท่านนี้นะครับ นี่ผมต้องยกให้เป็นลูกค้าประจำอีกท่านหนึ่งนะครับ เนื่องจากพี่เขา มาที่ร้านบ่อยมากนะครับ นอกจากจะเป็นลูกค้าที่มาประจำแล้วนะครับ ก็ มักจะแนะนำญาติสนิทมิตรสหายนะครับ มาที่ร้านด้วยนะครับ ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ชายท่านนี้มากๆเลยนะครับ วันนี้เราส่งมอบอะไรกันดีนะครับวันนี้ก็จะเป็นรถ จักรยานพับ Fika Arabi นะครับ จริงๆต้องบอกว่าคันนี้เป็นหัวหมูทะลวงฟันนะครับ เพราะว่าในล็อตที่ 3 คันรวดคันนี้เนี่ย คันนี้เป็นออเดอร์แรกเลยนะครับ ก็ แต่เพิ่งได้ทำเสร็จหลังสุดเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้มีการ modify อะไรจุกจิกนิดหน่อยนะครับ ก็เลย มันรอของรออะไรด้วยนะครับ ก็เลยช้านิดนึงนะครับ ขออภัย <coughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวขอเล่าเรื่องพี่ชายท่านนี้ก่อนนะครับผมพี่ชายท่านนี้เนี่ย ก็ เรียกได้ว่าจัดไปหลายคันเลยครับ เริ่มจากตอนแรกเนี่ยก็จะมี Boardwalk นะครับ แล้วก็ มีเอา Crius นะครับ มา modify นะครับ แล้วก็หลายคันนะครับ มี Tin X ด้วยที่มา modify แล้วสุดท้ายก็ Tin X ก็ ให้เราช่วยหาคู่ให้ก็มีเพื่อนท่านหนึ่งรับไปนะครับ มาวันนี้เนี่ย ก็เลยเป็นคิวของคุณฟิก้าบ้างนะครับ เรื่องของเรื่องเริ่มจากว่า พี่เขาก็มีความคันอยากได้รถเล็กสักคันหนึ่งนะครับ แล้วคุณแฟนบอกดีเลย เรายกให้คันนี้ คือเรายกเอง แต่เราขี่คันหนึ่ง นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า เวลาขี่ แฟนอาจจะขี่รถคันใหญ่ แต่เวลายกแฟนยกคันเล็ก แต่พี่เขาก็ขี่คันเล็กแล้วยกคันใหญ่นะครับ ก็ balance กันดีครับผมก็ครับสุภาพสตรีก็ไม่ต้องออกแรงมากเดี๋ยวแขนโตนะครับประมาณนั้น ก็เลยเป็นที่มาของ รถที่ขนาดเล็กน้ำหนัก กำลังดีนะครับ ก็เบาแหละนะครับ แต่อาจจะยังไม่ได้ maximum ในเรื่องของความเบา แต่ณชั่วโมงนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถที่สเปคกับราคาเนี่ยมัน balance มากเลยนะครับสำหรับรถพับล้อ 16 นิ้วนะครับ คันนี้เนี่ยก็ตอนแรกก็มีหลายสีนะ Fika Arabi เนี่ยมีทั้งสีดำสี smoke สีเทา สีขาว ลายน้ำเงิน สีขาวลายสีครีม พี่เขาฟันธงเลยพี่เป้พี่อยากได้ขาวน้ำเงิน แล้วก็ช่วยหาอะไรน้ำเงินน้ำเงินมาใส่พี่หน่อยนึงนะครับ ตอนแรกก็คิดขึ้นมาแหละ เอาจานน้ำเงินดีไหมนะ แต่จานน้ำเงินมันก็ดีนะ แต่ก็แอบจะแบบใหญ่ไปนิดนึงไหมมันจะดูแบบเหมือนกับ ไปแย่งซีนหรือเปล่านี่เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเอาจานดำน็อตน้ำเงินแล้วกันแล้วก็อย่างอื่นก็เป็นน้ำเงินแซมๆเข้าไปนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยอะไหล่สีน้ำเงินเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าณช่วงเวลานี้นะครับปี 2023 เนี่ย มันไม่ใช่เป็นกระแสที่ มันจะเปรี้ยงปร้างเหมือนสมัยผมเล่นจักรยานใหม่ช่วงยุคปี 90 ปี 2000 ต้นๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นสีฟ้าค่อนข้างฮิต แต่ตอนนี้เนี่ยสีฟ้ามันไม่ได้ฮิตตอนแรกนะครับทำให้พวกน็อตพวกอะไรต่างๆที่เป็น accessory จุกจิกสีฟ้าเนี่ยอาจจะหายากนิดนึงนะครับ นั้นวันนี้เราก็เลย เอาเท่าที่ไหวก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยหามาเติมกันนะครับ โดย แน่นอนว่าอะไรที่จะหามาเติมที่เป็นสีฟ้าหรือน้ำเงินเนี่ยมันต้องเป็นอะไหล่หรือสินค้าที่มีคุณภาพดีมาตรฐานโลกนะถึงจะใส่เข้าไปนะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้เลยว่า คอนเซ็ปต์ของร้านเราเป็นอย่างนี้แหละนะครับฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีอะไรที่ดูฟู่ฟ้านะในช่วงแรกๆครับ แต่บอกเลยคันนี้เป็นคันที่มีดีกรีได้ติดเพลท1 ใน 100 คันแน่นอนครับผม แต่ยังไม่ใช่วันนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอากล้องมาถ่ายใกล้ๆกันเลยดีกว่าครับว่า พี่คนนี้ได้ซื้อรถคันนี้โดยมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้าง และคอนเซ็ปต์ของพี่เขาอันนึงเขาแบบ คุยมาแล้วผมแบบรู้สึกปลาบปลื้มเพราะว่าเฮ้ย ที่แพ้ของหายากนั่นไง เลยเป็นที่มาว่าคันนี้เนี่ย ใน3คันที่ออกไปพร้อมกันเนี่ย <coughs> จะเป็นชุดเบรกที่เทพที่สุดในกลุ่ม ไปชมกันดีกว่าครับผม <coughs> ดีไม่ดีเดี๋ยวคันนี้จะกลายเป็นเกียร์สแลมไปด้วย ผมว่านะ ในอนาคต มาชมมาชิมก่อนนะครับกับจักรยานพับ Fika Arabi นะครับที่มีการตกแต่งในแบบของ M Style นะครับ คันนี้จะเลือกใช้ระบบเบรกเป็นของค่าย Avid นะครับซึ่งเป็นแบรนด์อเมริกานะครับ โดยเริ่มจากมือเบรก Avid FR5 ที่เป็น New Old Stock ของแท้นะครับเป็นรุ่นตัวนูนนะ จริงๆมันมีรุ่น FR7 ที่เป็นสีเข้มๆน้ำดำเข้มๆด้วยนะครับแต่ว่ามันหายากมากแล้วก็ ผมก็มองว่าถ้าเป็นรถสเปคประมาณนี้เนี่ยผมอยากให้ใส่ตัวนี้มากกว่า เพราะว่าตัวนี้เนี่ย ตัวที่นูนอ่ะมันชัดกว่าเพราะมันเป็นสีอ่อนนะครับเห็นรายละเอียดชัดเจนกว่าตัวที่เป็นสีดำนะครับ ถึงแม้ว่าตัวดำมันจะเทพกว่าก็ตามนะครับแต่ผมว่าถ้ารถแบบนี้ใส่ตัวนี้ลงตัวนะครับ เรามีกระดิ่ง Cat Eye ติดไปได้ด้วยตัวหนึ่งนะครับ เป็นรางวัลของความน่ารักของพี่เขานะครับ แล้วก็ ชุดสายเบรกก็เป็นของ Shimano นะครับ จัดให้ครบๆเนียนๆนะครับ น็อต นี่เป็น request พิเศษมาอีกบอกว่าพี่อยากปิดรูน็อต แต่พี่ไม่อยากใส่เพจแบบชาวบ้านเขามีน็อตสีไหม คอนเซ็ปต์คือสีน้ำเงิน มันหายากนะพี่ น็อตพอสแท้เนี่ยสมัยเนี้ยนะครับ เอาน็อต custom ไปแล้วกันนะครับผมจัดให้นะครับเป็นน็อตสแตนเลสนะครับที่ผ่านการ process ทำสีมาอย่างดีนะครับ เป็นตัวแบรนด์ใหญ่ เรียกได้ว่าติดกันเต็มเต็มพอดีเลยครับ3 เม็ดนะครับเป็นน้ำเงินเหลือบม่วงเหมือนไทเทเนียมเผาไฟนะครับ ชุดเบรกตัวก้ามเบรกก็เป็น Avid Digit 7 เนี่ยแท้ New Old Stock แบบมีกล่องนะครับ จะมีจุดหนึ่งที่เราต้องปิดเอาไว้ก็คือตรงนี้นะครับที่เรากลัวมันไปถูเป็นรอยนะก็ยอมให้โลโก้หายไปจุดหนึ่งนะพี่นะ ล้อก็เป็นแบริ่งนะครับตามสไตล์นะครับ จุกลมก็เป็นไลท์โปสีน้ำเงินนะครับ โอเค สีน้ำเงินเนี่ยจะเป็นสีที่พูดตรงๆว่าโทนในตลาดมันเยอะมากนะครับ อาจจะยากนิดนึงทำให้สีทุกอันมันเหมือนกันหมดนะครับแต่เอาเหอะเราก็พยายามให้มันใกล้เคียงกันนะครับไม่ให้ฟ้าแป่นจนเกินไปนะครับ น็อตใบจานก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ของไลท์โป ในส่วนของน็อตใบจานเนี่ยผมจะบอกกันว่าตัวที่เป็นไฮบริดนะครับ เราจะใช้ฝาหลังเป็นน็อต เหล็กชุบโครเมียมนะเพราะว่าตัวนั้นมันจะเกาะดีกว่าอลูมิเนียมนะครับ อันนี้บอกเลยนะครับแล้วแต่คนชอบนะแต่สำหรับผมคันนี้ ผมเชื่อว่าควรเป็นอย่างนี้แหละ <coughs> จานไวรอน BBS 58 ฟันนะครับพร้อมตัวกันโซ่ตกที่เรา modify ใส่ให้แบบพิเศษนะครับ โซ่ KMC Z 8.3 โครเมียม เงาแวบนะครับเงาทะลุโลกนะครับ ตัวสีก็ขัดเคลือบให้เรียบร้อยตามสไตล์ของ My-80 Bike นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ทุบลมนะครับไลโป โอเคนะครับก็กามเบรกเอวิทนะครับ อย่างที่บอกครับคันนี้เป็น stage แรก นะครับคันนี้ผมบอกเลยผมตั้งใจนะแต่จะให้พี่เขาติดเพลทในอนาคตแน่นอน แต่เดี๋ยวรอก่อนครับรอเราสะสมอะไรก๊อก2ก่อน แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกรอบหนึ่ง มันเท่กว่านี้แน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่เราจะปิดคลิปนี้กันนะครับเดี๋ยว ขอคุยอะไรด้วยอีกนิดนึงนะครับ เพจฉลอง10ปีนะครับที่อยู่ในโครงการรถฉลอง10ปีของเรา มีตั้งแต่เบอร์001จนถึงเบอร์100นะครับ ผมไม่ทำเบอร์000มานะครับผมบอกก่อนนะครับเดี๋ยวคนที่ว่าเป็น rare item ถ้าจะทำเดี๋ยวผมค่อยคิดทีหลัง เพราะถ้าเกิดเป็นเบอร์000มันจะกลายเป็น101คันนะครับทีนี้เนี่ย <coughs> เพจเนี้ยผมไม่ทำมาเท่ๆเล่นๆนะเว้ย มันต้องเป็นรถที่ พิเศษ จริงๆพิเศษในที่นี้หมายถึงว่าใส่ของแพงเป็นพิเศษ เพราะพิเศษของผม มันเป็นความพิเศษของผม ของใจผมของคุณลูกค้า ทุกอย่างมันต้องผสมผสานกันนะ มันถึงจะเป็นความพิเศษที่มันถึงจะสมศักดิ์ศรีของเราที่เราอยากตั้งใจทำนะครับ เป็นความสุขที่เรามีร่วมกันทั้งฝั่งผู้ผลิตและฝั่งผู้ใช้ แล้วก็หลายๆอย่างมากมายครับผมมันอาจจะเป็นตำนานบทหนึ่งของผมนะครับผมก็ไม่รู้หรอกว่า มันจะเป็นตำนานแบบที่ผมเพ้อฝันไปคนเดียวหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่า หลายๆท่านที่ เลือกที่จะเข้าโครงการนี้เนี่ยเขาก็คงมีความคิดแนวเดียวกับเรากับผมนั่นเองนะครับ หลายคนเคยมีคนถามเพจมาแหละว่าขายไหมโอยไม่ขายนะครับมันต้องไปกับรถที่พิเศษจริงๆเท่านั้นนะครับก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ ลูกค้าทุกท่านนะครับที่เดินทางร่วมกับเรามาจนถึงวันนี้นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ มันต้องสนุกกว่านี้แน่นอนเพราะอย่างที่บอกว่าเราจะมีอะไรที่ มันต้องต่อแหละนะครับเพียงแต่ว่าณเวลานี้เอาไปขี่ก่อนนะครับ ผมขายของนะผมบอกเลยว่า ผมไม่ได้เจอลูกค้าครั้งเดียวแล้ว แม่งตายจากกันไปหรือหายไปเลยนะ มันเป็นการที่เราเหมือนกับเรามีเพื่อนใหม่แล้วเราคบกันนะครับ ก็อยู่กันยาวๆไปณปัจจุบันนี้รถที่มา service ในร้านเนี่ยที่ไปคนใหม่ถามมาคิวเต็มคิวเต็มอะไรเงี้ย ก็เพราะลูกค้าเก่าตั้งแต่สมัยแรกๆเลยทั้งที่ซื้อเราไว้ด้วยแล้วก็มีรถเก่าอยู่แล้วผสมกันด้วยเนี่ยก็เอามาให้เราดูแล นั่นคือเป็นความที่เขาไว้ใจเราเราก็ไว้ใจเขา ต่างคนก็เหมือนเพื่อนกันที่คบหากันแบบฉันมิตรนะครับเราก็ดูแลกันไป ทำให้งานใหม่อะเราอาจจะรับได้น้อยลงหรืออาจจะเปิดโอกาสเจอเพื่อนใหม่แบบที่ไม่ได้มาซื้อรถไม่ได้อินกับรถเรา เท่าไหร่เนี่ยน้อยลงซึ่งผมต้องยอมรับว่ามันเป็นการปิดโอกาสแหละแต่ผมก็เลือกที่จะ take care เพื่อนเก่า ที่เดินทางมาด้วยกัน ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามาปี2ปี บางคนอยู่กันมาเป็น10ปีบางคนอยู่กันมาตั้งแต่ก่อนผมจะเปิดร้านอีกนะครับฉะนั้นเนี่ย ผมก็ต้องให้ความสำคัญกับเพื่อนเพื่อนผมทุกคนนะครับทุกคนที่ซื้อรถผมเนี่ยมันเหมือนเป็นเพื่อนผมเป็นญาติเป็นพี่น้องเป็นผู้ใหญ่ นะครับที่ผมให้ความเคารพนะครับฉะนั้นเนี่ยก็ขอให้เข้าใจเรื่องงานของเราเรื่องคอนเซ็ปต์ของร้านเรานะครับ My-80 Bike มันไม่ใช่แค่ร้านจักรยานที่เปิดขึ้นมาเพื่อขายกำไรแล้วก็จากไปในวันที่ตลาดมัน down My-80 Bike มันเหมือนกับเป็นศาสนาของผมอะครับมันเป็นความคลั่งไคล้ความบ้าบอความสนุกสนานที่ผมมีตั้งแต่วัยเด็ก ความตั้งใจที่ผมอยากทำธุรกิจที่ มันต้องตอบโจทย์ได้สิวะอะไรเงี้ยนึกออกปะ แต่คนที่ไม่เคยแบบเป็น loser มาก่อนโดนหลอกมาก่อนโดนอะไรมาก่อน เราจะได้พาคนที่ เขาไว้ใจเราอะไปในทางที่เราโดนมานึกออกไหมฉะนั้นเนี่ย ไอ้รถทุกคันของผมเนี่ยมันเลยเป็นมีความบ้าคลั่งของผม ในการบริการในอะไรต่างๆบางคนอาจจะไม่อินซึ่งผมก็เข้าใจครับทุกคนไม่ได้คิดเหมือนผม แต่คนที่คิดเหมือนผมก็อยู่กับผมนะครับอยู่ฝั่งผม ไปด้วยกันสนุกด้วยกันแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันครับ ผมบอกเลยผมไม่ได้เก่งเทพ นะครับไม่ได้เก่งโคตรเทพไม่ได้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกไม่ได้เบอร์หนึ่งของประเทศ ผมเป็นเบอร์ที่ไหนไม่รู้อ่ะ อาจจะเป็นเบอร์ต้นๆหรือเบอร์กลางก็ได้ แต่ถ้าเป็นแบบว่าคุณอ่ะผมว่าผมขอเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันนะครับ มีอะไรก็เอาเข้ามาให้เราดูแลถ้าเกิดเราที่ซื้อร้านไปนะครับผมมันไม่ชอบไปแก้งานใคร และผมไม่ชอบให้ใครมาแก้งานผม <laughs> แต่แนะนำได้นะในกรณีที่ลูกค้าเอาไปแล้วแบบว่าเฮ้ยเฮียมันจุกจิกอะไรเฮ้ยแจ้งมาเราก็ดูแลทุกเคสแหละอย่างคันพูดเนี้ยกว่าจะมาเป็นอย่างนี้ได้ผมบอกเลยมันก็ต้องลงลูกค้าแหละผมก็ลองเองพังเองบ้างลูกค้าไปลองเฮ้ยมี เคสว่าเฮียนั่นโน่นนี่ก็แจ้งมาเราก็เฮ้ยรับเป็น requirement มาปรับแก้ในสินค้าของเรานะครับ ก็ ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คง ปิดไปก่อนแล้วกันเนอะแล้วเดี๋ยวรอคันนี้มันกลับมา ในจังหวะที่เราสะสมของมันๆมาเพิ่มให้มันได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกัน ในคลิปต่อๆไปของคันนี้นะครับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนครับผมสวัสดีครับ